ตอนที่สอง วงกลมแห่งความแค้น สามคนมองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจ จ๋าเขียนแบบนี้หมายความว่าไง พบถามขึ้น มินพลิกดูหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกอีกครั้ง ถ้าจ่าไม่ได้ฆ่าน้ำ แล้วใครล่ะที่ฆ่าน้ำ พวกเขารู้สึกสับสนมากขึ้นไปอีกเมื่อหลักฐานที่เจอในสมุดบันทึก มันขัดแย้งกับหลักฐานชิ้นแรกที่เจอในตึกเรือนเก่า แต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อว่าการตายของน้ำต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน ก่อนเลยลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำ และก็ได้รู้ว่าน้ำเป็นนักศึกษาที่เรียนเก่งและมีส่วนร่วมในกิจกรรมชมรมต่างๆ มากมาย และชมรมที่น้ำสังกัดก็คือ ชมรมศิลปะ มินเลยไปที่ห้องชมรมศิลปะ เพื่อขอข้อมูลจากรุ่นพี่ในชมรม แล้วก็ได้รู้ว่าน้ำเป็นนักวาดภาพที่เก่งมาก และภาพวาดของน้ำก็เป็นที่ชื่นชมของทุกคนในชมรม แต่ช่วงหลังๆมานี้ น้ำมักจะถูกคนกลุ่มหนึ่งทำร้ายร่างกาย และถูกกลั่นแกล้งอย่างรุนแรง และน้ำก็ไม่เคยบอกใครเลยว่าใครเป็นคนทำ พบเลยตัดสินใจตามไปที่บ้านของน้ำเพื่อขอข้อมูลจากครอบครัวของน้ำ และก็ได้รู้ว่าน้ำมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าเหมียว ซึ่งเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่รู้เรื่องราวทั้งหมดของน้ำ พบเลยขอที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของเหมียว และนัดเหมียวออกมาคุยที่ร้านกาแฟใกล้ๆมหาวิทยาลัย เมื่อเหมียวมาถึง เธอดูเศร้าและซึมลงไปอย่างเห็นได้ชัด เธอเล่าให้พวกเขาฟังว่า น้ำถูกคนกลุ่มหนึ่งกลั่นแกล้งอย่างรุนแรง และในนั้นก็คือจ๋า น้ำรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดมาก และเธอตัดสินใจที่จะไปบอกเรื่องนี้กับคนในชมรม แต่เธอก็โดนจ่าทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงจนบาดเจ็บสาหัส และต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหมียวเล่าทั้งน้ำตาว่า เธอไม่เชื่อว่าน้ำเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เธอรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล และเธอก็สงสัยว่าจ่าเป็นคนฆ่าน้ำ แต่เธอก็ไม่มีหลักฐาน ทั้งสามคนรู้สึกตกใจเมื่อได้รู้เรื่องราวที่แท้จริงของการเสียชีวิตของน้ำ และพวกเขาก็สงสัยว่าอาจจะมีฆาตกรตัวจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ และฆาตกรคนนี้ก็กำลังเล่นเกมกับพวกเขาอย่างเลือดเย็น กรเลยลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหมียว และก็ได้รู้ว่าเหมียวเป็นนักศึกษาที่เรียนเก่งและมีส่วนร่วมในกิจกรรมชมรมต่างๆ มากมาย และชมรมที่เหมียวสังกัดก็คือ ชมรมสืบสวนสอบสวน ที่เป็นชมรมที่เหมียวตั้งขึ้นมาเอง เพื่อสืบหาความจริงเรื่องการตายของน้ำ ทั้งสามคนเลยตัดสินใจที่จะไปหาเหมียวอีกครั้ง แต่เมื่อพวกเขาไปถึงบ้านของเหมียว พวกเขาก็พบว่าเหมียวได้หายตัวไป และบ้านของเหมียวก็ถูกรื้อค้นอย่างละเอียด จนพวกเขาต้องเริ่มสงสัยว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่เกมอีก